มังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ยังภันเต
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ มะ ปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังภันเต เทยธัมมานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิเทยธัมมานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งไทยธรรม กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งไทยธรรม กับทั้งของอันเป็นบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ นิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติ เตสังอุปัสสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสสโมสุโข